วิธีการลบสตอรี่ลบยังไง หลายคนที่ลงสตอรี่เป็นคลิปแล้วใส่เพลงนะคะ หรือว่าเป็นภาพนิ่งแล้วใส่เพลงที่เป็นคลังเพลงใน Facebook นะคะ ก็จะมีผิดกฎบ้างนะคะ โดนลิขสิทธิ์เพลงบ้าง ไม่สามารถตั้งค่าได้สักทีเพราะอะไร ตรงนี้ก็มีส่วนนะคะ เพราะว่าเราไปใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์สำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้นะคะ และก็สำหรับคนที่สร้างรายได้ได้แล้ว ถ้าเขาตรวจสอบมา เราอาจจะโดนจำกัดรายได้ได้ เนื่องจากว่าคลังเพลงเราไม่รู้ว่าเพลงไหนมีลิขสิทธิ์หรือไม่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องไหมคะ แล้วทีนี้ด้วยความกังวลใจนี้เราอยากจะไปลบ คลิปในสตอรี่ของเราออก หลายคนยังไม่ทราบว่าจะลบยังไง เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะพาทำนะคะ ไปลบสตอรี่กันเลยค่ะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เราก็กดจุดสามจุดด้านข้างตรงนี้เลยค่ะ พอเรากดเข้ามานะคะ ก็ไปเลือกตรงคำว่าคลังนะคะ พอกดเข้าไปตรงคำว่าคลังเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ ให้เราเลือกตรงคำว่าคลังสตอรี่นะคะ แล้วก็เลือกคลิปที่เราอยากจะลบออกได้เลยนะคะ เลื่อนดูว่าคลิปไหนที่เราไม่ชอบหรือว่าคิดว่าผิดกฎเราก็เลื่อนลงมา สมมุติว่าเปิ้ลเลือกคลิปนี้มาก็ไปเลือกจุดสามจุดด้านบนค่ะ จะมีคำว่าลบสตอรี่ด้านล่าง เราก็กดลบตรงนี้ คลิปนี้ก็จะหายไปนะคะทุกคน ง่ายมากลองทำดูนะคะ